โรงเรียนบ้านโนนแคน ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการพัฒนาตามข้อตกลง PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ของนายอนุชา แคนศิลา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนแคน ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโนนแคน ตั้งอยู่ที่บ้านโนนแคน หมู่ที่ 7 ตำบลสร้างถ่อน้อย อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ โรงเรียนบ้านโนนแคน บริหารงานโดยนายอนุชา แคนศิลา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนแคน จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน โรงเรียนบ้านโนนแคน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 81 คน ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนบ้านโนนแคนมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีความรู้ตามที่หลักสูตร สามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ครูมีความสามารถในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้สถานศึกษา มีการบริหารจัดการงานทั้ง 4 ฝ่าย ได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล มีหลักสูตรสถานศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนได้ตรงกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ทั้งยังมีการนิเทศ กำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ของครู ให้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญให้ครูได้มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบ กิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือ วัดผลประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาครู มีการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ นอกจากนี้โรงเรียนบ้านโนนแคนยังมีคุณภาพตามมาตรฐานการจัดการศึกษาระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักเรียนได้รับการพัฒนาการเรียนรู้จากการรวมกลุ่มชุมชนการพัฒนาทางวิชาชีพครู PLC ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโนนแคนมีคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง 4 ฝ่าย และมีคำสั่งมอบหมาย งานบริหารจัดการสถานศึกษา ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และผู้เรียนได้รับการส่งเสริมและพัฒนา โดยมีสภานักเรียนเป็นแกนนำในการดำเนินการ และมีเครือข่ายผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุนทางการศึกษา และดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5 ขั้นตอน สร้างโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนบ้านโนนแคนมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีความรู้ตามหลักสูตร สามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ และมีนวัตกรรม การพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการจัดตั้งเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียนเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน และยังมีการดำเนินการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้อำนวยการได้รับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามารถนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการจัดทำนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง และสามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการสถานศึกษาเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้วยโนนแคนโมเดล ภายใต้ระบบคุณภาพ PDCA วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 1. ศึกษาสภาพปัจจุบันและสภาพที่พึงประสงค์การบริหารจัดการเพื่อเพิ่มบริหารจัดการสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านโนนแคน 2. สร้างนวัตกรรมการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการสถานศึกษาโนนแคนโมเดล ภายใต้ระบบคุณภาพ PDCA ของโรงเรียนบ้านโนนแคน 3. ทดลองใช้นวัตกรรมการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการสถานศึกษาโนนแคนโมเดล ภายใต้ระบบคุณภาพ PDCA ของโรงเรียนบ้านโนนแคน 4. ประเมินผลที่ได้จากการใช้นวัตกรรมการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการสถานศึกษาโนนแคนโมเดล ภายใต้ระบบคุณภาพ PDCA ของโรงเรียนบ้านโนนแคน ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวังเชิงปริมาณครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองนักเรียนและชุมชนมีส่วนร่วมในการบริหารสถานศึกษาในระดับมากขึ้นไปผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและคุณลักษณะอันพึงประสงค์สูงขึ้น80%เชิงคุณภาพ โรงเรียนบ้านโนนแคน มีรูปแบบการบริหารสถานศึกษาที่ดี คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน มีส่วนร่วมในการบริหารสถานศึกษา ผู้เรียนมีคุณภาพ ผู้ปกครองไว้วางใจในการบริหารสถานศึกษาส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนที่โรงเรียนบ้านโนนแคน สำหรับการนำเสนอข้อมูลก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง